แดงอินเดียครับ พุทราพันธุ์แดงอินเดียครับ ต้อนรับปีใหม่ฮะ 2567 สวยมากๆครับ รับประกันสายพันธุ์แท้นะครับ ชีพพันธุ์ไม้ฮะ นี่ สายพันธุ์แดงอินเดียครับ ต้อนรับปีใหม่นะฮะ สวยมากๆครับ พุทราพันธุ์แดงอินเดียฮะ ไร่คงไทยสาขา 2ครับ อันนี้ต้นอายุ 6 เดือนฮะ 6 เดือน 6 เดือนครับ นี่ แบบนี้ครับ ลูกกลมๆเลยฮะ ถ้าได้อากาศเขาก็จะแดงฮะ แบบนี้เลยฮะ ดกแบบนี้เลยครับ นี่ กิ่งก็เหนียวนะฮะนี่ กิ่งเหนียว เนี่ยถ้าได้อากาศลูกเขาจะสีแดงครับ จะใหญ่กว่านี้นะฮะ ใหญ่กว่านี้ กลมเท่ากับปิงปองแหละครับ กลมๆนะฮะ หมุนนิดเดียวนะครับ เนี่ยถ้ายิ่งแดงเขายิ่งหวานนะฮะ สายพันธุ์นี้นะครับ สายพันธุ์แดงอินเดีย นี่ฮะ เขาจะไล่รุ่นมาอย่างนี้ครับ นี่ ไล่รุ่นมาแบบนี้ครับ นี่ ไล่รุ่นมาแบบนี้ฮะ นี่ ดกนะฮะ ดกกิ่งลู่เลยครับนี่ นี่ กำลังเลยฮะเนี่ย กำลังเลย กำลังไล่เลยครับนี่ ไล่รุ่นอยู่นะฮะ แบบนี้เลยครับ นี่ แดงสวยฮะ ปลูกไว้ประดับได้เลยครับ ปลูกไว้ประดับสวนประดับบ้าน โอ้ สีเขาจะแดงครับ สีเขาจะแดง ดกแบบนี้เลยฮะ โอ้โห ติดดีมากครับนี่ ติดตลอดเลยฮะนี่ ยันยอดเลยครับ สายพันธุ์แดงอินเดียครับ ไร่คงไทยสาขา 2 จังหวัดเพชรบูรณ์ ปลูกได้ 6-7 เดือนครับ ต้นนี้ ต้นนี้เขาตายนะครับ ก็เลยเอาต้นนี้สามรสแสงทองฮะ ตายแล้วก็เอาแดงอินเดียมาปลูกนะฮะ มาปลูกซ่อม นี่ฮะ สามรสแสงทองเป็นแบบนี้ครับ นี่ฮะ สามรสแสงทองฮะ กำลังเก็บครับ สามรสแสงทองกำลัง นี่ผลใหญ่ๆเลยครับ เหลืองอ่องตองเลยฮะ เหลืองอ่องตองเลยครับ กำลังอร่อยเลยครับช่วงนี้ ไร่คงไทยสาขา 2นะฮะ จังหวัดเพชรบูรณ์ แบบนี้นะฮะ แบบนี้ 40 กว่าลูกโลนะฮะ 42 43 ลูกโล โอ้ ยังดกอยู่ครับเนี่ยข้างบน เต็มเลยครับข้างบน โอ้ นะครับ 200 ต้นนะฮะข้างบนเนี่ย แบบนี้ครับ โอ้ ยังได้ครับ ยังได้อีกนานครับ นะ เพราะเขามีลูกเขียว ไล่รุ่นอยู่ครับ ไล่รุ่นอยู่ครับ ทองก็มีพวงทองอีกครับนี่ สายพันธุ์พวงทอง สายพันธุ์พวงทอง สายพันธุ์พวงทองกระดกแบบนี้เลยครับ ไร่คงไทยสาขา2ฮะจังหวัดเพชรบูรณ์ สามรสเน้นสามรสแสงทองนะฮะปลูกไว้400ต้นนะครับ อายุ17เดือนฮะดกแบบนี้ฮะดกแบบนี้ทุกต้นครับ